เมื่อวันที่เรายืนกัน อยู่บนยอดความสัมพันธ์ และเรานั้นต่างไม่รู้ว่าจะ ไปเช่นใดต่อ เมื่อเราได้ร่วมเดินทาง ผ่านอารมณ์และความต้องการ ผ่านคลื่นลมของฤดูกาลจากมา จนวัน นี้ ตอนนี้ วินาทีนี้ ที่กำลังจะจากไป
แล้ว ก็เป็นถั่วร้อนแล้วนะ เรากินผักได้แล้ว
ในวัน ใหม่ เมื่อแสงทองสวยงามจับตา ที่จะเคลื่อนไหวเข้ามาหาจงโอบกอดอย่างที่ไม่เคยต้องการให้จบลง อย่างที่วันนี้ไม่มี จริง เมื่อวันที่การร่วมทาง กลับกลายเป็นการหลงทาง และวันที่การมีกันเปลี่ยนเราเป็นคนอื่น
คนเราอาจจะมีสิ่งที่เกลียดหรือไม่ชอบ อย่างของผมก็คือผัก แต่ถ้าคนเรามัวแต่กลัวจนไม่กล้าที่จะลอง คนเราก็คงได้แต่กลัวอยู่อย่างนั้น เพียงแค่เรากล้าที่จะลอง คุณอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นได้